สมบูรณ์คะคือตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดพรรคแตกสมมตินะคะสมมุติว่าเกิดรวมไทยสร้างชาติวันนี้เกิดว่ามีกลุ่มนึงเนี่ยไปสมัครพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็กลุ่มของมีกลุ่มของคุณเอกนัฏอีกแล้วก็มีกลุ่มของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคอีกถ้าเกิดแบบแตกอย่างเงี้ยคุณสมบูรณ์มีแนวโน้มไหมคะว่าเราก็เตรียมแบบของตัวเองเหมือนกันที่ทางการเมืองตัวเองเหมือนกัน
<laughs> คงยังไม่ถึงขั้นนั้นแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่า ผมก็เชื่อว่าทาง รวมไทยสร้างชาติตอนนี้เขาก็ คงทำอย่างไรที่จะ ดำรงความเป็นพรรคไว้
อ่าฮะ
นะครับ ก็ มีรูปแบบในการที่จะ สร้างพรรค ในรูปแบบ พรรคอุดมการณ์เนี่ย
ค่ะ
มันก็คงไม่ยากครับ
ค่ะ
คงไม่ยากแล้วก็ วันนี้ก็คงยังไม่แตกเลยครับ
ค่ะ
ธรรมดา สมาชิกเมื่อมีมากขึ้นก็ความคิดเห็นก็อาจจะ หลากหลายมากขึ้น
อ่าฮะ
แต่ว่า คงยังไม่ถึงขั้นแตกหรอกครับ
ค่ะ
คิดว่า คงไปได้ตอนนี้คะแนน นิยมก็ยังอยู่ในระดับ
อืม
กลางๆของพรรคการเมืองทั่วไป
ค่ะ ค่ะ การเลือกตั้งเอาอันนี้เราพูดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังแล้วก็คุณสมบูรณ์ค่ะการเลือกตั้งครั้งหน้านี่แน่นอนแล้วว่าจะเกิดขึ้นปีหน้าแน่นอน นะคะดูแล้วคุณสมบูรณ์เนี่ยจะกลับอีกไหมคะหมายถึงจะกลับมาเป็นนักกีฬาไหมคะ จะลงแข่งอีกไหม
ก็เหมือนที่เรียนนะครับ มันก็มี องค์ประกอบเยอะมาก
ค่ะ
เผลอๆ คณะรัฐมนตรี โปรดเกล้าลงมาเสร็จแล้ว
ค่ะ
พอโปรดเกล้าเสร็จ ภายใน15วันเนี่ย ต้องแถลงนโยบาย
ค่ะแล้วก็หลังแถลงนโยบาย
โปรดเกล้าเสร็จแล้วถวายสัตย์แล้วก็ต้องแถลงนโยบาย
ค่ะ
ในระหว่างที่แถลงนโยบายผมเชื่อว่า นะ
ค่ะ
มีการร้องเรื่องจริยธรรมกัน ขนาด
ใช่
ไม่รู้จะได้ทำงานกันไหม
นั่นแหละค่ะ บางคนวิเคราะห์ว่าเอ้ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขาดจริยธรรมแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอาจจะยุบสภาดีไม่ดีอาจจะยุบก่อน4 เดือนซะด้วยซ้ำไป
ใช่
<laughs>
ก็ลองคิดดูนะ
ค่ะ
ความหมายของคำว่า ขัดจริยธรรมเนี่ยมันก็อาจจะตีความได้เยอะมากแต่งตั้งคนนี้ที่ยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ อ่าขาดคุณสมบัติ
เรื่อง
ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วก็แต่ พอร้องเสร็จ ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องพอรับคำร้องปั๊บให้นายก หยุดปฏิบัติหน้าที่ให้
อ่า
รัฐมนตรีนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่อ้าว ทำไงทีนี้คณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็เลย ผมว่าเผลอๆอาจจะ
ไม่ถึงสี่เดือน
เร็วเร็วกว่าที่เราคิด
<laughs> ไม่ถึง4 เดือน
ใช่ครับ